หนูชื่อเด็กหญิงชาลวดีบินหลอชื่อเล่นชื่อน้องสัญญาค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชัชชญา พลซื่อชื่อเล่นชื่อโอ ค่ะ ชื่อเล่นชื่อ วันนี้หนูดีใจมากๆค่ะที่คุณพ่อมาให้กำลังใจค่ะ
ไม่ทัน
วันนี้คือวันแห่งผู้นำ
ได้สิลูกได้ทำได้โอเคป่ะ
ในห้องเรียนมีต้นไม้ชื่อว่าต้นไม้ Seven Habits ค่ะในต้นไม้ Seven Habits มี habit ทั้งหมด7ข้อค่ะ
อะไร
ตื่นเพื่อน
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาบอกคน
โอ้ย
นี่คือบัตร เขาเป็นไรอ่ะ
เก่งหรอกวางเก่งเก่งแล้ว
อยากได้ค่ะ ครูจะร้องไห้
ไม่เป็นไรลูกไม่เห็นนะไม่เป็นตายก็ได้
อ๋อเขินใช่ไหมเขินใช่ไหม
อยู่แล้วก็เขิน
เขินแม่
จะเป็นลมอย่าร้องกันครูอย่าร้อง
เออ
มีวันหนึ่งไม่มา ป่วยค่ะ ไม่ได้
เอาผม
รู้สึกว่าสัญญาณบอกว่ามี วัน
ผู้นำการเก็บถาดค่ะ
โอเคบอกส่งเรื่องส่งให้กังฟูคุณสัญญาเป็นผู้นำไหม
หนูก็เคยเป็นผู้นำการเก็บถาด
แล้วผู้นำในการเก็บถาดทำหน้าที่อะไรคะพี่เทีย
ช่วยน้องเรียนถาดให้มันสวยค่ะ
ไอ้นู่นบทอะไรน่ะ
อะไรนะลูกดังๆลูกดังๆพี่ดู เอาเลยลูกเอาเลย
ดังๆ
ไปบอกไปกระซิบกับครูลูกบอกกับครู
นี่คือดวงดาวเด็กดีค่ะ โอทูค่ะแล้วจะทำยังไงถึงจะได้ดวงดาวเด็กดีล่ะลูก
ทำตามข้อตกลงในห้องเรียนของพวกเราค่ะ
อ๋อปฏิบัติตามข้อตกลงของห้องเรียนนะคะ ในการ เด็กๆทุกคนเนี่ยสามารถเป็นผู้นำได้หมดเลยนะคะ ซึ่งโหก็กับครูตูนก็จะบูรณาการการใช้ Seven Habits เนี่ยในชีวิตประจำวันของเด็กๆ ตัวอย่างเช่น ก็จะให้เด็กๆเนี่ยตั้งจุดมุ่งหมายในใจก่อน อย่างเช่นเรื่องท่องศัพท์นะคะ ก็จะให้เขาเนี่ยตั้งจุดมุ่งหมายในใจก่อนว่าสัปดาห์นี้เขาจะท่องศัพท์ ได้กี่คำให้เขากำหนดจุดมุ่งหมายไว้ หลังจากนั้นก็จะสอนให้เขาท่อง แล้วก็จะให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยนำกลับไปท่องกับคุณพ่อคุณแม่ หลังจากนั้นก็จะติดตามผลโดยการให้เด็กๆเนี่ยมาท่องให้คุณครูฟังทุกวันศุกร์นะคะ ถ้าเด็กๆท่องได้ก็จะปั๊มดาวให้แบบนี้นะคะ ถ้าช่องไหนที่ไม่ได้ก็คือจะไม่ได้ปั๊มดาวให้ ซึ่งการท่องศัพท์เนี่ยก็เป็นเป้าหมายอย่างหนึ่งของโรงเรียนปรัชชาธรนะคะ เป้าหมายของโรงเรียนปรัชชาธรจะมีด้วยกันทั้งหมด 3 ข้อก็คือการไหว้นะคะ การไหว้ให้เด็กๆรู้จักไหว้ทักทายผู้ใหญ่โดยที่ไม่ต้องบอกเลยนะคะ แล้วข้อที่ 2 ก็คือการอ่านระดับชั้นอนุบาลก็จะเป็นการอ่านเกี่ยวกับนิทานนะคะ ซึ่งคุณครูก็จะส่งให้คุณพ่อคุณแม่ทุกวันศุกร์แล้วก็เด็กๆก็กับคุณพ่อคุณแม่ก็จะทำกิจกรรมร่วมกัน แล้วก็นำมาส่งคุณครูในวันจันทร์ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือ การท่องศัพท์นะคะ การท่องศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะคุณครูก็ขอความร่วมมือคุณพ่อคุณแม่ในการร่วมกันประเมินในสมุด Leadership เล่มนี้ด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวติดตามกิจกรรมต่อไปของเด็กๆเลยค่ะ
แม่กินน้ำ
ค่ะ
กินน้ำ กินน้ำ